ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นคำสอนที่อัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยเหตุและผล เป็นคำสอนที่เอากฎของธรรมชาติ ที่มีอยู่ตามความเป็นจริง แต่ว่าไม่มีใครรู้กฎของธรรมชาติเหล่านั้น เว้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่พระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญู รู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงทราบไม่ทรงรู้ ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุคคลใดก็ตามได้ศึกษาเล่าเรียน พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลเหล่านั้น ก็จะมีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูก รู้ในเรื่องหรือในสิ่งที่ตนเองไม่เคยรู้มาก่อน เพราะอาศัยอวิชชา ปกปิด ปิดบังทำให้มืดแปดด้าน จึงไม่รู้ความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุคคลใดใครคนหนึ่งก็ตาม ถ้าได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลเหล่านั้น ก็ย่อมจะมีความรู้ ในสิ่ง หรือในเรื่องที่ตนเองไม่เคยรู้มาก่อน เช่น เราก็จะมีความรู้ ว่าอะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป อะไรคือผลของบุญอะไรคือผลของบาป รู้ในเรื่องกฎของการกระทำ ว่าทำกรรมดีได้รับผลดีทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว รู้ว่าอะไรเป็นมงคลที่ดีเยี่ยมของชีวิต รู้จักวัฏฏะคือการเวียนว่ายตายเกิด และวิวัฏฏะ การหยุด วนเวียนหรือ หยุดหมุนเวียน รู้จักภพสามกำเนิดสี่คติห้าเป็นต้นและทางทั้งหลาย รู้ว่าสิ่งต่างๆล้วนมีปัจจัยปรุงแต่ง ให้เกิดขึ้น และมีความเป็นไตรลักษณ์ จะทำให้เรารู้จักประโยชน์ทั้ง3ประการ คือประโยชน์สุขในโลกนี้ ประโยชน์สุขในโลกหน้า และประโยชน์อันสูงสุดคือพระนิพพาน พ้นจากการตายการเกิด และจะทำให้เราได้รู้จักปฏิจจสมุปบาทธรรม คือกระบวนการเกิดขึ้นของสัตว์โลกและทุกข์ทั้งมวล นอกจากนี้ก็จะทำให้เราได้รู้จักอริยสัจสี่ คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทาง ที่จะทำให้ตนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งๆว่าสิ่งเหล่านี้ก็มีปรากฏ อยู่ตามธรรมชาติของเขา เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีความรู้ในเรื่องในสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะต้องอาศัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงเปรียบเหมือนบุคคล ที่ช่วยบอกทางให้แก่คนหลงทาง ช่วยส่องประทีปให้แสงสว่างแก่คนที่เดินไป ในที่มืดนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้เราก็จะได้มาศึกษาหาความรู้ ในกฎของธรรมชาติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกัน นะเราก็จะรู้ในสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อน ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้ มาแสดงในเรื่องการจำแนกโทษ ของสัตว์ทั้งหลายที่ต้องไปสู่นรก นะที่มีปรากฏอยู่ในพระอภิธัมมัตถสังคหะปริเฉทที่5เนี่ย จากหนังสือปรมัตถโชติกา ท่านได้แสดง เอาไว้ไปตามลำดับดังนี้ว่า พระราชามหาอมาตย์และผู้ที่มีอำนาจมาก คือมีอำนาจทางกายพละโภคะพละ และอาณาพละ เวลาอยู่ในมนุษย์โลก ทำการเบียดเบียนบุคคลที่ต่ำกว่าตน โดยความไม่เป็นธรรม หรือพวกมหาโจรที่ปล้นและทำลายบ้านเมืองตลอดถึงฆ่าคน แล้วก็เอาทรัพย์สมบัติหนีไป บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายไปแล้ว จะต้องได้ไปเสวยทุกข์ อยู่ในสัญชีวนรก เป็นส่วนมาก บุคคลที่เบียดเบียนหรือฆ่าภิกษุสามเณรดาบส หรือนายเพชฌฆาตที่มีหน้าที่ประหารบุคคล พวกภิกษุสามเณรผู้ทุศีลเป็นอลัชชี บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายแล้ว จะต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในกาละ สุตตนรก เป็นส่วนมาก อีกในหนึ่ง บุคคลที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ก็จะต้องไปเสวยทุกข์ อยู่ในกาละสุตตนรกนี้เช่นเดียวกัน มีแสดงเอาไว้ในสังกิจจชาดก บุคคลที่มีหน้าที่ทรมานช้างม้าโคกระบือเป็นต้น และบุคคลที่เบียดเบียนสัตว์ ที่ตนกำลังใช้ทำประโยชน์ โดยไม่มีความเมตตากรุณาสงสารต่อสัตว์ และจำพวกนายพรานนก นายพรานเนื้อเหล่านี้เป็นต้น บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายไปแล้วจะต้องไปเสวยทุกข์ อยู่ในสังคาตนรกเป็นส่วนมาก ชาวประมง และบุคคล ที่จุดป่าอันสัตว์ทั้งหลายอาศัยอยู่นั้น หรือบุคคลที่ขังสัตว์เอาไว้ มีจำพวกนกเป็นต้น แล้วจึงฆ่าให้ตายในภายหลัง บุคคลที่กินเหล้า เมาประทุษร้ายผู้อื่น ที่ไม่สมควร บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายไปแล้ว จะต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในจูละโรรุวนรกเป็นส่วนมาก บุคคลที่ขโมยทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือขโมยของภิกษุสามเณร ดาบสแม่ชี ให้ได้รับความลำบาก หรือขโมยเครื่องสักการะที่เขานำไปบูชาต่อพระรัตนตรัย หรือโกงเอาของคนอื่น มาเป็นของตน และผู้ที่ขโมย ด้วยประการหนึ่งประการใด ในบรรดาขโมย25อย่าง บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายแล้วจะต้องไปเสวยทุกข์ อยู่ในมหาโรรุวนรกเป็นส่วนมาก บุคคลที่เผาบ้านเมือง กุฏิ โบสถ์วิหาร ศาลาการเปรียญ ปราสาท ทำลายพระเจดีย์ บุคคลที่กล่าวมานี้ เมื่อตายไปแล้วจะต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในจุลตาปนนรก บุคคลที่มีความเข้าใจอยู่ว่า ธรรมไม่ดี ไม่มีสาระประโยชน์อะไร ส่วนอธรรมนั้นเข้าใจว่าดีมีสาระประโยชน์ หรือบุคคลที่มีอุเฉททิฏฐิ คือผู้ที่มีความเห็นผิดว่า ตายแล้วขาดสูญไม่มีการเกิดขึ้นมาอีก บุคคลที่มีสัสสตทิฏฐิ คือผู้ที่มีความเห็นว่าเที่ยง คือมีความเห็นว่า เมื่อเกิดเป็นสุนัขเป็นมนุษย์เป็นคนจนเป็นคนรวย เป็นเทวดาเป็นพรหมเหล่านี้เป็นต้น เมื่อตายไปแล้ว นะก็จะกลับมาเกิดเป็นสุนัขอีก เป็นมนุษย์อีกเป็นคนจนอีกเป็นคนรวยอีก เป็นเทวดาอีกเป็นพรหมอีก เป็นต้นเหล่านี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เกิดเป็นอย่างไร ชาติต่อๆไปก็จะเกิดเป็นอย่างนั้นอีก บุคคลที่มีนัตถิกะทิฏฐิ คือผู้ที่มีความเห็นผิดว่าการทำบุญทำกุศลการรักษาศีลการเจริญ สมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเป็นต้น ไม่มีผลไม่ต้องไปรับผลอะไร การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดปดโกหกหลอกลวงเหล่านี้เป็นต้น ไม่มีผล คือไม่ต้องไปรับโทษอะไร เหล่านี้เป็นต้น บุคคลที่มีอเหตุกะทิฏฐิ คือผู้ที่มีความเห็นผิดว่า เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นคนรวย เป็นคนจนเป็นคนขี้เร เป็นคนมีโรคนะหรือไม่มีโรคมีอายุยืนมีอายุสั้น เป็นคนโง่เป็นคนฉลาดเหล่านี้เป็นต้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเอง โดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย บุคคลที่มีอกิริยทิฏฐิ คือผู้ที่มีความเข้าใจผิดหรือมีความเห็นผิดว่า สัตว์ทั้งหลายที่ทำอะไรอะไรลงไปแล้ว ไม่มีผล ที่กำลังเป็นอยู่ก็ไม่มีเหตุ และบุคคลที่ชักชวนผู้อื่นให้เชื่อตามมติของตนเอง บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายไปแล้ว จะต้องได้ไปเสวยทุกข์ อยู่ในมหาตาปนนรก หรือ เวตรณีอุสธนรก แล้วแต่ว่ากรรมนั้น จะมีกำลังมากหรือมีกำลังน้อย ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย สำหรับนัตถิกะทิฏฐิ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้ในเนมิราชชาดก มีดังต่อไปนี้ว่า การให้ทาน ไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การเซ่นสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้วไม่มีผล มารการทำดีทำชั่วกับมารดาไม่มีผล การทำดีทำชั่วกับบิดาไม่มีผล สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้แจ้งโลกด้วยตนเอง และสั่งสอนให้ผู้อื่นรู้แจ้งตามด้วยไม่มี นั่นก็หมายความว่าปฏิเสธว่าพระพุทธเจ้าไม่มีในโลกนี้ มีความเห็นผิดว่าโลกนี้ไม่มี ก็หมายความว่า สัตว์ที่ตายจากโลกอื่นมาเกิดในโลกนี้ไม่มี มีความเห็นผิดว่าโลกหน้าไม่มี คือสัตว์ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วไปเกิดในโลกหน้าไม่มี มีความเห็นผิดว่า สัตว์นรกเปรตอสุรกาย เทวดาพรหม ไม่มี เหล่านี้เรียกว่านัตถิกะมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นท่านสาธุชน คนดีทั้งหลาย บุคคลใดมีนัตถิกะ ทิฏฐิ10อย่างนี้ แม้อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดานัตถิกะทิฏฐิ เมื่อตายไปแล้วจะต้องได้ไปเสวยทุกขเวทนา อยู่ในมหาตาปนนรก หรือเวตารณีอุสธนรก ก็ในบรรดาบุคคลที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต ทำสังฆเภท คือยุยงสงฆ์ให้แตก ความสามัคคีกัน และบุคคลที่ทำลายพระพุทธเจดีย์ พระพุทธรูป ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตคิดประทุษร้าย และบุคคลที่ติเตียนพระสงฆ์ พระอริยบุคคล ผู้มีคุณแก่ตน ผู้ที่ยึดถือนิยตมิจฉาทิฏฐิสาม คือนัตถิกะทิฏฐิ อเหตุกะทิฏฐิ และอกิริยาทิฏฐิ บุคคลที่ได้กล่าวมานี้ เมื่อตายไปแล้วจะต้องได้ไปเสวยทุกข์อยู่ในอเวจี มหานรก หรือโลหะกุมพีอุสธนรก แล้วแต่ว่ากรรมนั้น จะมีกำลังมากหรือมีกำลังน้อย ผู้หญิงทำลายลูกในครรภ์ของตนเอง เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเสวยทุกข์อยู่ในเวตรณีอุสธนรก ผู้หญิงที่ชอบคบชู้ และแย่งสามีของผู้อื่น ผู้ชายที่ชอบเป็นชู้ กับภรรยาของผู้อื่น บุคคลเหล่านี้ เมื่อตายไปแล้ว จะต้องได้ไปเสวยทุกข์อยู่ในสิมพลีวนะอุสธนรก ต่อไป ยังมีการไปเสวยทุกข์ อยู่ในโลหะกุมพีนรก ที่มีน้ำร้อนเหมือนไฟ แล้วแต่ว่ากรรมนั้นจะมีกำลังมากหรือมีกำลังน้อย ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย อีกในหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงในเนมิราชชาดกว่า ผู้หญิงที่ชอบคบชู้ และแย่งสามีของผู้อื่น เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเสวยทุกขเวทนา อยู่ในสังคาตนรก โดยเฉพาะส่วนหนึ่ง ในบรรดาสังคาตนรกเหล่านั้น ส่วนผู้ชาย ที่ชอบเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่น บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเสวยทุกขเวทนา อยู่ในอังคาระกาสุนรก คือนรกหลุมฐานเพลิง ดังนี้แล ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย นี้ก็เป็นเหตุ ที่สัตว์ทั้งหลายได้กระทำเอาไว้ ก็คือกรรมชั่วต่างๆฉะนั้นเมื่อกระทำกรรมชั่วเอาไว้แล้ว เมื่อตายไป ก็ต้องไปเสวยทุกข์อยู่ในนรก นะหลายขุมทีเดียวดังที่อาตมาได้แสดงไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติมีปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไป เมื่อบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร